งั้นล่ะ
ก็ไฟมั้ง
ฟิลเตอร์อะไรอ่ะ ฟิลเตอร์ไม่มีไฟเหรอหรือว่ายังไง
ฟิลเตอร์ที่เธอชอบใช้นั่นแหละ
ฟิลเตอร์ไฟดับเหรอฉันมีเขามีฟิลเตอร์ใหม่แล้วใช่
เอาเหรอ
เขาไม่ใช้กันแล้วฟิลเตอร์
ทำไมจะอาบน้ำเหรอ
เดี๋ยวอีกแป๊บนึง
ต้องให้อาบพร้อมกันไหมเนี่ย
ฮะ
ต้องอาบพร้อมกันไหม
ตกกกถม
ทำไมมันเป็นอย่างนี้วะ
จะตกกกถม
อ้าว อ้าว
ไม่มีคนดูเลยช่องนี้ไม่ดัง
900เยอะอยู่เพิ่งไลฟ์เอง ทำอะไรเกรงใจด้วยคนเขาไม่มีแฟนเขาอยู่ยังไงอะ
อย่าเดี๋ยวไลบินลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้ ก็คม
น่ารักจ้า
ก็คม
อ้อย มันเห็นแค่ขาไม่เป็นไรหรอกมั้ง เนาะ มืออะ หมั่นไส้มีคนบอกหมั่นไส้ ทุกคนจริงๆอ่ะพี่แพรรี่แกชื่อป้าพร
พรเป็นปอบ อีพรเป็นปอบ
จริงๆพี่แพรรี่แกคือป้าพรนะครับ
อีพรเป็นปอ
มึงอยากให้กูเป็นนักใช่ไหม
บ
กูจะเป็นเฮ้ย
เรา จะนอนกันพอไหมเนี่ยเตียงแค่นี้พออู้แบ่งกันนอน เรานอนข้างล่างได้ไหม
เวอร์แล้ว
อีพร
อุ้ยน่ากลัว
อยากให้กูเป็นนักใช่ไหม
เสร็จแน่คืนนี้เตียงเล็กด้วย โดน
เป็นอีกเรื่องที่รอดูค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งที่เราดูคือเรื่องอะไร
คายอ้อ
คายอ้อ คายอ้อ คายอ้อแล้วก็ Jurassic World เดี๋ยวจะไลฟ์อีกประมาณ3 นาทีแล้วจะลงแล้วนะครับเพราะ
อ้าว
จะดูหนัง
อ้าว
ตอนแรกว่าจะไลฟ์แต่ว่า
คือรีบคือฟ้าวไปแท้ละ
มีรหัสแล้วเว้ยที่เฝ้าดูหนังไง ดูหนังเสร็จก็ นั่นแหละ วันนี้ไปมีคนถามว่าวันนี้ไปไหนมาคะไปสู่ไอ้บ้านกาแฟอะไรนะ
กาแฟบ้านคุณย่า
กาแฟบ้านคุณย่านะครับ
ใช่ปะ
ใช่
กาแฟบ้านย่า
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 อ่ะให้ถาม
ถามอะไร
ได้มีอะไรถามได้
ถามมาเบิงถามมาโหลด
นี่อ่ะมีคำถามให้ถามได้อ่ะ10คำถามจะสุ่มอ่าน อยากเห็น อ๋อฟอร์ดอ่านไม่ได้นะอันนี้
อ้าวบอกมาเลย
พูดได้พูดไม่ได้ไงเดี๋ยวปิว
เหรออยากเห็น
เขาพิมพ์อยากเห็นน้องฟอร์ดปอโลอัมเมโทแพรรี่
ใครมันพิมพ์เอามาลงหลุม
<laughs>
เอามาลงหลุมเดี๋ยวนี้
ชื่อคุณตะวัน <laughs> ถามมาได้ครับ10คำถาม
แต่เราจะตอบหรือไม่นั้นอีกเรื่องหนึ่ง
ใช่
ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะถามแต่พวกเราก็มีสิทธิ์ที่จะไม่ตอบ
ถูกต้อง ดีเนาะ
<laughs> ทำไมฮะ
มีคนบอกว่ารักกันเกรงใจคนโสดบ้างได้ไหมคะ
ก็พวกหล่อนมันไม่เลิศอะ
คำตอบก็คือก็พวกหล่อนไม่เลิศอ่ะ
ตับก็
อยากเห็นคนข้างๆค่ะอนุญาตไหม
ไม่ได้
เอาไม่ได้จ้า
เพราะว่า
คือขอได้นะฮะแต่ว่าไม่อนุญาตนะครับ เขาถามว่ามี plan จะแต่งปีไหน
อีกประมาณ
ก็ทุเรียนก็ หมดยังโปรแต่งอะ
นะ
โปรแต่งหมดยัง
อะไร
โปรแต่งหมดยัง
อะไรนะ
โปรแต่งอะ ฮัลโหลโปรแต่ง
โปรแต่ง
หมดยัง
มีอันนี้มีทุเรียนทอด
อ๋อโปรแต่งมีทุเรียนทอด
ทุเรียนทอด
คืนนี้ได้แน่ใช่ไหมคืออะไรอ่ะได้อะไร งง
คืนนี้ได้แย่
คืนนี้ได้แน่ใช่ไหม
อะไร
เราจะตอบไหม คืนนี้ได้แน่ใช่ไหมคือ
ได้เดี๋ยวจะฝันถ้าได้ตัวเลขได้แน่
<laughs> ไม่รู้ครับ ถึงบุรีรัมย์วันไหน วันที่27ครับวันที่27อะไรนะครับเขาบอกว่า ไม่อยากถามอะไรแล้วแต่อยากให้อยู่ด้วยกันแบบนี้ตลอดไปเลยค่ะเอ้ยน่ารัก
อะไรนะ
ไม่อยากถามอะไรมากค่ะแต่อยากให้อยู่ด้วยกันแบบนี้ตลอดไป
เนี่ยคนที่รักจริงก็ต้องเม้นอะไรแบบนี้
ใช่น่ารักมาก
ไม่ใช่มาเม้นนู่นเม้นนี่ ตรง
อ่ะคำถามนี้มาอีกแล้ว ไม่ได้เป็นครูแล้วเหรอคะ
แล้วมึงเห็นเป็นอะไรอยู่ล่ะมึงเห็นเป็นหรือเปล่าล่ะ
คือตอนนี้ทุกคนอันนี้ฟอร์ดต้องพูดจริงๆเลยนะฟอร์ดจะไม่พูดอีกแล้วนะห้ามถามคำถามนี้อีกแล้วนะถามว่าไม่ได้เป็นครูแล้วใช่ไหมคือฟอร์ดต้องตอบตรงๆเลยว่าไม่ได้เป็นครูแล้วครับตอนนี้อาชีพหลักคือเป็นแฟนแพรรี่นะครับ
เออจบเปล่า
จบไหม
จบเถอะเนาะ คุณป้าจบไหมคะ
<laughs>
คุณป้าคะ คุณป้าโอเคไหมคะคุณป้า
ยังไม่ถึงบุรีรัมย์ครับ ตอนนี้ใกล้จะถึงสวรรค์แล้ว
บุรีรัมย์ไปวันที่27ค่ะ
ครับ น่ารักที่สุด
ออกเช้า27
สรุปวันที่9มีงานไหม
ที่9ไหน
เห็นพี่ตาบอกอ่ะ
ก็มีงานเวิร์กพอยต์ไงที่ว่าตามเราไปน่ะไปถ่ายรายการเวิร์กพอยต์
ไปเที่ยวไหนกันคะ มาเที่ยวสระแก้วค่ะ แต่พรุ่งนี้จะเข้าเขาใหญ่แล้ว
วันนี้ขออนุญาตไปฟิลไปเที่ยวเขาใหญ่ก่อนอยากจะไปนั่ง
ใช่ครับเพราะว่าเรามีเก้าอี้ แคมปิ้งครับ
อยากจะไปนั่งไลฟ์สด
เราหาสถานที่ไว้ยัง
ก็มันก็มีแค่จุดเดียวแหละเขาใหญ่ก็ตรงนั้นไงตรงอ่างข้างบนเขาใหญ่
อ๋อโอเคแต่ว่าเราต้องซื้อของไปกินนะ
ใช่ต้องซื้อของใส่ไปเลย
โอเคครับทุกคนเราก็จะไม่ได้แบบ feel แบบ ทำอาหารเองนะครับ <laughs> จะเป็นแบบ feel ตั้งแคมป์แต่ว่าซื้อไปสำเร็จรูปนะ feel นั้น มันอาจจะมืดนิดหนึ่งนะเพราะว่าห้องมันเป็นสีขาว
ทำไมอ่ะมีใครถามบ้างเลย
ไม่มีครับก็เดี๋ยวพี่แพรรี่ว่ามันมืดอีก คนขับรถไปไหนคะอยากเห็นเอ้า
ห้อง อ่ะ
เขาจะนอนด้วยกันที่ไหนล่ะบ้าเหรอเขาจะให้นอน3 คนเหรอพี่
แล้วนอนแล้ว
พี่แพรรี่ทำอะไรอยู่คะ กำลังเตรียมการครับ เฮ้ยมันจะเปื้อน มันจะเลอะนั่นอะ ได้ยินเสียง เสียงอะไรจ๊ะ เสียงอะไรจ๊ะคุณนะ เริ่มละเริ่มละก็คือปิดเลยทีนี้
อีฟอร์ดเยี่ยมมาก เยี่ยมมาก
เฮียมากแต่มืออะนะ มือไวมากนะ
ย่า ไม่ต้อง
ไม่ได้หันเลยกำลังหาแสงอยู่
หิวแสงเหรอต้องหาแสง
ก็แสงนี่ไงถ้าไม่มีแสงมันก็หน้าเราก็จะมืด นะฮะ ตัดเน็ตเลยค่ะ <laughs> ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเวลาแบบทำอะไรแบบเนี้ยคนจะเข้ามาดูเร็วมากแบบอัตโนมัติเลย
อ๋อนี่คนชื่อม่อนนี่เป็นพระเอกเหรอ
<laughs> ไหนอ่ะ อ๋อมอนที่ร้องเพลงนั่นไงเทสบอดี้
ใช่ปะวรวิทย์ใช่ปะเออขออนุญาตแซวเขาหน่อยนะ พระเอกคือเลิศสุดจบ
เขาก็มาเม้น TikTok ฟอร์ดอยู่นะ
เออพระเอกคือเลิศสุดค่ะ
น่ารัก เขาเก็บรายละเอียดหมดเลยนะ
จบ
อันนี้พูดจริง
เขาแสดงเก่ง
ไม่เขาเก็บรายละเอียดหมดเวลาใครไปเล่นแผ่นเสียงเขาอะไรเงี้ยเขาจะมาตอบกราฟอะไรนู่นนี่นั่นแบบ entertain ดีมาก
เหรอ เออ เฮ้ยเพลงเขาเพลงอะไรอ่ะ
เทสบอดี
อ๋อ
แต่งโตบ่ทันสมัย
ถึงว่าวันนั้นที่เราพิมพ์ไอ้เนี่ยเขาถึงมาคอมเมนต์
เจ้าบอกเจ้าเขาบ่เธอ
อ๋อน้องม่อนเหรอ
ใช่เป็นน้องแม็กอภิสิทธิ์
เออว่าทำไมหน้าเหมือนกัน
รสนิยมต่างกันเหลือเกิน บ่คู่ควรเดินย่างข้างแก้วตา ดูดีก็ได้สำนี้ มันบ่เทศดงเทศดีดอกว่า
เออ
ดีไหม วันนี้ไม่ได้ขายชุด
อีกแล้วอีกแล้ว
<laughs>
อืม เข้ามา
มีคนบอกว่าร้องเพลงเพราะ ก็แน่นอนครับก็อยู่แล้วครับ ก็มันเป็นเช่นนั้นครับ พูดเล่น แต่งโตบ่ทันสมัย เจ้าบอกเจ้าเขาบ่เถิง รสนิยมต่างกันเหลือเกินบ่คู่ควรเดิน ย่างข้างแก้วตา ไลฟ์นานยังคะ ยังครับประมาณไม่กี่นาทีแล้ว
อืม
10 ล้าน 10 ล้านกี่วันหนูรอแต่งงาน ถ้าพูดตรงๆนะ10 ล้านอ่ะก็คือไม่ยากนะครับถ้า
อืมอืมอืม
ไม่อันนี้พูดจริงๆพูดตรงๆเลย
ไม่ฉันชอบความที่แบบ FC หล่อนน่ะ
ทำไมครับ
คือหล่อนพูดอะไรไปแบบต่อให้เลื่อยเปื่อยขนาดไหนอ่ะมันก็จะมี มันก็จะมันก็จะมีแบบพวกที่แบบเอามาแบบเป็นคิดเป็นจริงจังเป็นเออเป็นตุเป็นตะ
อ่าจริงจังเออเป็นตุเป็นตะ
เออบางทีฉันสงสารนะ
ใช่
สงสารพวก FC อ่ะที่เขาเชื่อหล่อนอ่ะ หล่อนเขาไปแบบไปปั่น
ไม่ที่เชื่อก็คือแม่ก็คือพูดเข้ามาจริงในไลฟ์อ่ะ10 ล้านแม่แกแซวมาเล่นๆด้วยความที่แบบเข้าใจไหม
แล้ว
FC เขามีคนแก่เนี่ย ไม่คนเขาไม่ให้คนแก่ก็มีแบบคนแก่ด้วย
คนแก่แหละพูดเป็นตรงเลย
อ่ะคนอายุเยอะ
FC หล่อนเนี่ยคนแก่เยอะมาก
ชอบมาก
มีแต่มนุษย์ป้าทั้งนั้น
เอา ไม่ดีนี้
แล้วก็ไปปั่นหัวเขาเขาเป็นพวกขวัญใจคอลเซ็นเตอร์พูดอะไรหน่อยก็เชื่อแล้ว
ไม่ได้ไป ไม่เอาตรงไหม FC ฟอร์ดก็มาจากพี่แพรรี่อ่ะ
ไม่มีอะ เราจะไม่มีอะถ้าแบบพูดอะไรไปเรื่อยเปื่อยแฉะแล้วเชื่อเนี่ยไม่ต้องมาคุยกับฉันอะ คุยกันไม่รู้เรื่องอะ
ไม่เอา เนี่ยถ้าพูดตรงๆนะ10 ล้านมันไม่นานนะหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านอ่ะทุกคนการที่เราจะมีเงิน10
อืมอืม
ล้านทุกคนลองคิดดูนะถ้าสมมติว่าอ่ะไม่อันนี้พูดตรงๆทุกคนลองดูนะ10
ยัง ไม่จบ
ล้าน
อืม
2 9เนี่ยเราขายน้ำพริกแค่ 3,344 บ้านเนี่ยเราก็จะได้10
อืม
ล้านแล้ว
แล้วต้นทุนน่ะ
<laughs>
<laughs> ขายของไม่หักต้นทุนเหรอหล่อนเป็นพ่อค้าจริงปะเนี่ย
เออว่ะ ไม่เราก็ได้กำไรอยู่อุ้ยแต่เราบอกกำไรไม่ได้
อืม อืม
นี่เราจะได้กำไรต่
อืม อืม
อหนึ่งชุดนะ
อืม
ชุดอ่ะ
อืม
เอาลองคูณ
อืม
10 ร้อยพัน
อืม
เฮ้ยหน่วยร้อย <laughs> อุ้ย อุ้ย ทำอะไรอ่ะ มือไวเชียวนะ น้องฟอร์ดกับแม่พี่แพรรี่น่ารักมากเอาแล้วพี่แพรรี่ไม่น่ารักเหรอ ทุกคนช่วยกันนะอ้าว ทุกคนก็ถูกไงก็น้ำพริกประมาณทุกคนช่วยกัน คูณเอ้ยไม่สิไม่ใช่คูณคูณ300 พัน นี่ก็ได้ล้านกว่าละ299คูณ3,000หน่วยสิบร้อยพันหมื่น 900,000
หล่อนนี่ หล่อนนี่ไม่ตื่นจริงฉันเชื่อแหละ
นี่ก็จะได้900,000อ่ะตอนนี้ก็ได้ประมาณ100บ้านละ
อืม
ก็ขาดอีกแค่3,200ก็เกือบได้แต่งละ ก็เร็วอยู่นะ เอาปลาอินทรีเขายังทำได้เลยเราก็ต้องทำได้สิอ่ะเราก็ขอแค่แบบ
ปลาอินทรีฉัน30,000บ้าน
อ่ะขอแค่1,000บ้านพอน้ำพริกอ่ะ เอาแต่ก็ขาย
ต้องขอโทษ
ก็ต้องขายได้อยู่ก็เรื่อยๆไง เรื่อยๆมาเรียงๆ อ่ะทุกคนทักแอปฟ้าไปเลยครับตอนนี้เลยเท่านั้นเนี่ยเดี๋ยวเราตอบเลยเนี่ยตอบเลย แบบ รถไหนดีครับเนี่ยมา ขอสักหนึ่งมาเร็ว สักนิดหนึ่งมาเร็วคนช่วยกันมา อะไรนะครับ สั่งบ้านเขียวไม่ได้ครับพอดีว่าเรารับทางเดียวอะครับ
อืม
นั่นแหละรับทางเดียวฟอร์ไม่มีแบบแอดมินเยอะฟอร์มีเพื่อนรับให้ไง30,000กว่าบ้านจ้าไม่ใช่3,000กว่าบ้านโอ้ เยอะจัง ปักตะกร้าไม่ได้ครับเพราะว่าช่องปิวบ่อย แล้วเงินก็ยังไม่ได้ไงเงินที่ฟอร์ดแบบเคยปักไว้ตอนนั้นอะ อยู่ตั้งหลายหมื่นนะยังไม่ได้เลย เงินมันก็ยังไม่ได้ไงครับ มันยังไม่ได้เงิน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องขายทางเดียวดีกว่าที่มันแบบชัวร์ เอาให้มันชัวร์ดีกว่า เพราะไม่งั้นเราอาจจะเป็นแบบเหมือนเดิมได้อะไรที่ทำแล้วรู้สึกว่ามันไม่โอเคละอะไรเงี้ยแล้วก็ เอาทางที่มันชัวร์ดีกว่าใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม มีคนบอกว่าอยากเห็นพี่แพรรี่ อ่ะ ซื้อน้ำพริกก่อน เร็ว อ่ะตอนนี้เลยมาซื้อน้ำพริกก่อนเร็วๆช่วยกันเร็วมา ช่วยกันทำมาหากิน น้ำพริกอร่อยจ้าเห็นไหมล่ะ
อืม
น้ำพริกอร่อยจ้า
ช่วยกันอุดหนุนนะคะทุกคน
ช่วยกันเร็ว
นางจะได้แบบ มีกำลังใจ
ถูกต้องเนี่ยน่ารักมาก รักที่สุดเลย
ไม่ต้องมาหลอกพูดหรอก
ไม่ได้หรอก
คนเราความจริงใจมันติดมันคือศูนย์
เอาเราก็ช่วยกันสิฝาช่วยพี่แพรรี่ขายทุเรียนพี่แพรรี่ช่วยฝอขายน้ำพริกอ่ะ
ความจริงใจเท่ากับศูนย์หล่อนอะ
เวอร์ แหมพี่แพรรี่ก็เป็นคนฉลาดนะโตแล้วอ่ะจะดูไม่ออกเลยเหรอว่าฟอร์ดจริงใจหรือไม่จริงใจ
บางทีก็ดูยากฉันฉลาดทุกเรื่องยกเว้นเรื่องความรัก
เวอร์
<laughs> มาลองเอื่อยแน่
ป้าพร ป้าพร
พระพรอยู่ห้องนู้น พระพรเข้าห้องไปแล้ว
เอาแบบไม่เอาคางกุ้งได้ไหมคะได้เลยครับสั่งเลยจัดเลยเดี๋ยวจัดการให้ สั่งไปแล้วรอแอดมินอ่านได้เลยครับน่ารักมากพี่นก ได้รับแล้วอร่อยมากขอบคุณครับ ต้องรีบซื้อนะครับต้องรีบซื้อเลยเพราะว่าเดี๋ยวอีกสักพักนะครับ ไปเสีย
ไปดูหนังผีน้ำตาแตกไปจะเป็นลูกอ่ะ
อะไรนะ อุ้ยขอบคุณครับผม
เรื่องนี้เขาฉายที่ไหนคะ ไปดูที่โรงหนังแล้วหาไม่เจอ
จริงเหรอ
เดี๋ยวไปดูกัน
ไม่บางที่มันยังไม่บางที่มันไม่มีหรือเปล่าวะ
เรื่องนี้ก็อยากดูนะคะเขาฉายโรงไหนเหรอคะ
เรื่องไหนอะ
หาไม่เจอ
เรื่องไหนอะพี่แพรรี่ สั่งไปแล้วค่ะ1ชุดขอบคุณครับ สั่งไปแล้วนะ ได้เลยครับได้เลยสั่งแอดมินเลยครับจัดการเลย สั่งได้แล้ว ขายน้ำพริกให้หน่อย
ไม่ต้องมาทำตาทำหน้าอ้อน
<laughs> ขายน้ำพริกให้หน่อย เธอขายน้ำพริกให้เขาหน่อย ขายน้ำพริกให้หน่อย
มันเลอะ
ขายน้ำพริกให้หน่อยโอ้ย ไม่ใช่น้ำนี้ คนละน้ำ ได้ค่ะอ๋อได้เลยครับได้เลยมา
ใครอีกอะ
บ้านฟ้าเขาบอกบ้านฟ้า
อะไร
เขาบอกว่าจะคละได้ไหม ได้เลยครับ
ไม่ให้ค้าหรอก
แอปฟ้าเลยครับทักแอปฟ้าไปเลยครับ ทำตาหวานอ้อนเสียงอ่อนๆเธอ ขวายน้ำพริกให้เขาหน่อย <laughs> เออ ได้ไหมแบบนี้ได้ไหม น่ารักไหม
อืม
เขาบอกว่าให้ทำอ่อนๆเธอ
อ้อนทำไม เนี่ยเดี๋ยวก็เดี๋ยวช่องไปทีเนี้ยไม่มีช่องทำมาหากินแล้วทีเนี้ย
ขายน้ำพริกให้เขาหน่อยได้เปล่า
หล่อนจะไม่มีช่องทำมาหากิน
<laughs>
หล่อนนี่ก็ไม่ตื่น
แบบ
อะไรเอาไป
เอาทุกคนเร็วแอปฟ้าเนี่ยไปแอปฟ้านิดหนึ่งไป ทักไปเลย ตอนนี้ก็จะ4 ทุ่มแล้ว ได้ครับเดี๋ยวบอกแอดมินเลือกได้เลยครับแอดมิน
ไหนบอกไม่ให้เลือกอ่ะ
ตอนแรกไม่ให้เลือกไงเพราะมันขายยาก <laughs>
จริง ลูกค้าก็ซื้อเป็นเซตไปเถอะ
ก็เลยแบบ
ไม่กินก็ไปฝากคนอื่นไปอะไรไป
ก็ให้แอดมินจัดการไป
แล้วเดี๋ยวไปจะขายให้ใครล่ะ
เดี๋ยวจะไปสั่งค่ะอุ้ยขอบคุณครับ
ซื้อแบบเป็นเซตไปนะคะถือว่าช่วยๆกัน
เนาะ มันอร่อยหมดแหละเราเลือกมาแล้ว จริง บางคนกินกุ้งไม่ได้โอ้เห็นไหมอ่ะบางคนกินกุ้งไม่ได้ผมค้าให้ได้ครับผมค้าให้ได้ ลูกสาวสั่งมาให้อร่อยจริงค่ะอุ้ยขอบคุณครับ น่ารักมาก แอปฟ้าครับแอปฟ้าฟอร์ดประกรณ์เลยครับ แอปฟ้าฟอร์ดประกรณ์เลย อิสลามไม่กินหมู อ๋อ
น้ำพริกกุ้งเสียบสิ
กุ้งเสียบได้กุ้งได้ครับ
อ๋อเออถ้า
โอ้ย
เอาแล้ว
เอาแล้ว
เออถ้าเขาเป็นอิสลามมาเขาก็ไม่กินไง เขาถึงต้องเลือก
ทางแอปฟ้าไปได้เลยครับเดี๋ยวผมจะบอกนะว่ามันเท่าไหร่ไม่อยากพูดในนี้ครับกลัวมันจะ
เดี๋ยวมันจะสต็อกก็
มันจะสต็อกก็ทม
ไม่เลิก
<laughs> คุณต่อยอิสลามเหรอ อ่ะสั่งน้ำพริกหอมหนึ่งสั่งน้ำพริก10ออเดอร์หอมหนึ่งทีเอาสิ ยังไง คางกุ้งอร่อยอ่ะมา ไม่มีตะกร้าครับเนาะ ไม่มีตะกร้าเนาะไม่เป็นไรเนาะ มือก็อยู่ไม่นิ่งเลยอ่ะทุกคน
อย่ามาใส่ลายฉันทะลึ่ง
ทำไมชอบเอาไอ้นั่นมาโดนอ่ะมันเด้งโดนหลังอ่ะ
เฮ้ยอย่าทะลึ่งออดอย่าทะลึ่ง เดี๋ยวเขาช่องปิวจนได้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ไม่โดนหรอกมันไม่อะไรขนาดนั้น
โอ๊ย โอ๊ย เดี๋ยวมันปิว เดี๋ยวมันปิว บ้า
เขาบอกมาว่าค่ะ คำเดียว ค่ะแบบค่ะมันไส้อ่ะค่ะอย่างเงี้ย อ๋อเห็นนะในทีวี เงา
ไม่ได้ทำอะไรหรอกแต่ทุกคนนางทะลึ่งไปงั้นแหละ
ปิดเน็ตฉันที จะลงไลฟ์ละทุกคนไม่ช่วยซื้อน้ำพริกไม่ให้ดูละว่าจะทำอะไรต่อ
ช่วยเดินน้ำพริกก่อนเร็วๆอย่าไลฟ์ต่ออีก5 นาที อย่าเขาเห็นในทีวีเห็น
ไม่มันไม่เห็น ไม่มันไม่เห็นจริงเพราะมันเรียบ
ไม่เอาไม่เอาพอจะทะลึ่ง
อ่ะสั่งน้ำพริก <laughs> สั่งน้ำพริกก่อนสั่งน้ำพริกก่อน เอาเร็ว <laughs> ไม่เห็นไม่เห็นแต่ฉันจินตนาการสูงมาก แต่ฉันจินตนาการเองได้ <laughs> เอาอีกเอาอีกเฮ้ยชอบนะกว่านี้นะแหม สั่งน้ำพริกก่อนเร็วๆอ่ะแอปฟ้าเลย ตอนนี้เลยเร็ว ช่วยกันช่วยกัน จินตนาการไปเอง